สวัสดีครับทุกคน ฝรั่งกับคนไทยมาตอนเช้าที่สวนเก็บสลัด
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าจ้า มาสวนจ้า พาฝรั่งมาเก็บสลัด ฝรั่งอยากเก็บสลัดจ้า FC ฝรั่งอยากเห็นฝรั่งเก็บสลัด <laughs> เก็บฝรั่ง
คนไทยเก็บอะไร
ที่คุณชอบอะไรก็ได้
นี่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 โอเคนี่ โอ้กบกบโอ้ทุกคนใหญ่ขนาดนี้ตัดก่อนว้าวยูฮูใหญ่ขนาดนี้
ได้กินสลัดแล้วดีใจไหม
ได้กินสลัดแล้วทุกคน ทุกคนตัดแล้ว สวยไหมใหญ่ด้วย สวยใหญ่ขนาดนี้คนไทย
สลัดสวยมากๆเลย
อย่าเอาอีกหนึ่งอันหรือหนึ่งอันเป็นพอคนไทย
อันเดียวเป็นพอ เดี๋ยวเอาไว้กินกับหมูย่าง
อย่ากินทีหลังโอเคโอ้ย
ดีใจอะได้เก็บสลัด
อย่าโอ้ยคนไทย
เออคะน้าก็ต้นใหญ่ใหญ่
โอ้คนไทยได้กินแล้วผักคะน้าสวยขนาดนี้
เออฝรั่งสวยขนาดนี้ <laughs> อยากกินละสิ
อย่ากำลังใจแล้วคนไทยผักคะน้าคนสวยขนาดนี้
สวยอะ
ได้กินแล้วคนไทย
ดีใจไหมได้กินแล้ว
อย่าฝนตกตอนกลางคืนนิดเดียวผักคะน้าขึ้นสูงสูง
สวัสดีจ้าทุกคน
อ่ะคนไทยฝนตกตอนกลางคืน
เอาคืนฝนตกลิ้นๆนะจ้ะตื่นเช้ามาแล้วมาสวนเมืองพักคะน้าจ้ะอุ้ยงามขนาดนี้เลยจ้ะกระดอกกระเดี่ยเลยจ้ะ
อย่ากระดอกกระเดี่ยสูงขนาดนี้ฮะ
จ้ะ
สลัดสูงด้วยสวย
โหระพาโหระพาก็สวย
โหระพา
โหระพาสวยมากเลย
เอาไว้นี่ปิด
ปิดแล้วให้เขาถูกแดดบ้าง
ปิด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 
แน่ๆก็ถูกแดดถูกฝน
อันนี้ไปข้างในฝน
ไปนิดเดียว
Ja, okay เป็นพอดี
สวยนะ
Ja. สองแถวผักคะน้าคนไทยฮะ
อย่า
<laughs> คนไทยเก็บเรดิชไปกินที่บ้านด้วย
เดี๋ยวก่อน
โอ้มีเยอะผักที่นี่ที่สวนทุกคนเก็บเรดิชคนไทยกิน อ่าฮ่า da da da.
กำลังเก็บ radish ทุกคนกำลังเก็บ radish ให้คนไทย
Ja. ดูก่อนอันใหญ่ เก็บอันใหญ่ก่อน
กำลังเก็บผัก
โอ้
อันใหญ่เนี่ยเก็บมาว่าใหญ่ๆเนี่ยอร่อย นี่ใหญ่มากเลย
<laughs> มาได้ที่นู่นมีอันใหญ่ข้างหน้า
เยอะๆกินเยอะๆกินแต่ radish
อย่ากินเยอะๆคนไทย
<laughs>
อันนี้ทุกคน เรดิชันใหญ่ <laughs> คนไทย
เก็บแบบ radish จ้ะ
พร้อมไหมคนไทย
พอแล้ว
โอเค ich noch eine hier, wenn eng. โอ้โห
หัวงามๆ
<laughs> ไปทำสะอาดที่นี่
ไปล้างน้ำ
ไปล้างน้ำทุกคน ใส่กันดีไหมได้ดีใช่ไหมคนไทย
FC ถามว่าปลูกขายบ่บ่ได้ปลูกขายจ้า ปลูกไปกินเองนี่แหละจ้า เดี๋ยวพ่อปู่แม่ย่าก็มาเก็บไปกินน้องสาวแล้วก็มาเก็บไปกินจ้า ปลูกกินเองจ้าบ่ได้ขายนะจ้าเด้อ คะน้าก็เริ่มกอใหญ่เริ่มสูงเริ่มงามแล้วจ้า ได้น้ำฝนพร้อมจ้า ฝนตกยามกลางคืนน่ะจ้ะลิ้นแซ่แซ่แซ่ เช้านี้ก็เลยมาเก็บผักไปกินน่ะจ้ะ
ทุกคน เก็บผักกาดก่อน คนไทยทำกับข้าวกิน
เก็บผักกาดขาวจ้ามื้อนี้
อย่า ทุกคน เก็บผักกาด
กำลังเก็บผักกาดจ้ามื้อนี้
<laughs>
<laughs> เก็บผักกาดไปให้คนไทยกิน
ยูฮูได้ขนาดนี้คนไทย
ใหญ่อะ
Ja, ja, ขนาดนี้คนไทยฮ่า
มันใกล้กันจ้ะตัดออกบ่ให้มันแอ่งเลยบ่ให้มันเป็นติดกันคักโพดนะจ้ะ ติดกันแล้วมันไม่นี่ ติดกันแล้วมันไม่
Ja, ติดกัน jawohl คนไทย
ห่อ ตัดออก จะได้ว่างเนาะ
Ja, ได้เป็นว่างอย่าว่าคนไทย
มันเป็นว่างแล้วมันจะได้ห่อ ปลูกใกล้กันโพด พอแล้วฝรั่งกินหมดไหม
<laughs> เก็บเก็บ
<laughs> เก็บอย่างเดียวกินหมดไหมน่ะ
ไอ้ยะใส่ขนาดนี้ ใหญ่ขนาดนี้
ผักกาด
เป็นสวย
ผักกาดขาวจ้ะมาจากบ้านเม็ดจ้ะ
Ja เก็บกะละมังกันใหญ่แล้ว
มันอันปลูกใกล้กันโพดน่ะจ้ะมันก็เลยบ่ห่อจ้ะ ไม่ต้องตัดออกบ้างให้มันห่างๆกันแน่จ้ะ บ่ห่อก็กินมันแบบนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ ผักกาดขาวบ้านเฮาเด้อจ้ะเด้อ เอาไปขัวใส่ไก่ขัวใส่ นกโอ้ยแซ่บจ้ะคนไทยเฮ็ดกินทุกปีจ้ะ เดี๋ยวปีนี้สิเฮ็ดขัวใส่นกให้ฝรั่งกินด้วยจ้ะ ไปซื้อนกซะก่อน
คนไทย
อะไร
มาเก็บผม
ฝรั่งเก็บก็ได้ไม่เป็นไร
ใส่เป็ดไก่ ใส่ไก่ใส่ไก่ข้างใน
เอาไปใส่แกงเผ็ดไก่
อ่ะโซ่แกงเป็ดไก่อย่าลืมเร็ว
แต่คนไทยจะคั่วเผ็ดไก่วันนี้
มาเก็บเอง
เดี๋ยวฝรั่งมาเก็บให้อ่ะ
นี่ คนไทยรู้อะไรเป็นใหญ่แล้ว แต่ว่าคนไทย เก็บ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  Jawohl.
ต้นหอม
<laughs> ทุกคน ทุกคน เก็บ ต้นหอมเร็ว
สวยฮะต้นหอม
ต้นหอม ไปที่บ้านทำกับข้าวทุกคน
สวย ได้ผักกาดได้ต้นหอมได้สลัด
Ja,
ได้เรดิช
da richtig พอดี
แต่คะน้ายังต้องไปซื้อหมูมาทำหมูกรอบก่อน
Ja, goal. แล้วก็ผักกาด
<laughs>
มาคนไทย หาต้องใส่ข้างใน
คนไทยไทยตะกร้าน้อยของคุณนะ ก็ไม่ได้ตะกร้าน้อยมาก็ตะกร้าใหญ่มาวันนี้ หัวเราะ
<laughs> เฮีย มีไรดิชกับสลัดแล้วคนไทยเก็บแล้วเฮียเก็บ
เก็บเยอะๆแล้วเนาะ
Ja, เก็บไปแกงเรา
เสียงนกร้องธรรมชาติจังเลยไหม
<laughs> นกลอง
เสียงนกร้อง
คนไทยทำสะอาดผักของเขา
ธรรมชาติ เสียงนกธรรมชาติสุดๆเลย
โอ้นก ได้กินนกทุกคน
โอ้ผักกระหักโอ้
<laughs> คนไทย
เดี๋ยว ฝรั่งนะฝรั่งนะ
Ja. โอ้ ใส่ตะกร้าตะกร้าข้างใน
กัดขาเลยทุกคน
อ๋อ
กัดขาบ้านเฮาอะจ้ะ มาตะบ้านจ้ะ
คนไทยสบายสบายทุกคน มีทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่างก็เป็นทุกอย่างแหละฝรั่ง
มีหอมมี Rettich มีผักกาด มีสลัด โอ้คนไทยสบายสบาย กินทุกอย่างออร์แกนิก
ล้างเอาดินออกก่อน ดินมันเยอะ
คนไทยล้างดินก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าทุกคน ดินเยอะๆที่ผัก
เอาไปกิน อยากเอาคั่วใส่ไก่อะเนี่ย
Ja, ใส่ไก่ข้างใน
คั่วใส่ไก่ใส่ต้นหอม โอ้น่าแซ่บจังเลย ปลูกกินจ้าเดี๋ยวแม่ย่าก็มาเก็บไปกับเขาจ้า แม่ย่าก็มากินจ้า นั่นจ้ะ
โอ้คนไทยสบายสบายวันนี้ สบายสบายคนไทย เก็บแล้ว
อันนี้ก็สลัดฝรั่งจ้ะ
สลัดเจียว ล้างด้วยดินออก
ล้างแค่นี้พอ
<laughs>
นี่ก็เรดิช
Rettich ล้างด้วย
ล้างสิดินเยอะขนาดนี้
ล้างล้างล้างทำสะอาด
เนี่ย เอาดินออกเฉยๆเดี๋ยวค่อยไปล้างใหม่ที่บ้าน โอ้ดูหัวนิ้วใหญ่มาก
Ja, หัวใหญ่
อันนี้เล็กจังเลยฝรั่งเอามา ฝรั่งเก็บผักนะ
<laughs>
ไหนฝรั่งเก็บผักไม่ต้องเสียจ้ะ
น้อยน้อยด้วยเหรอ
เอาน้อยๆมา นี่เอาใหญ่เห็นไหมเนี่ยสวยด้วย
Ja.
ทุกคน อากาศวันนี้50 50ก็สตาร์ทฝนตก เป็นดีมากๆผักชอบ
ผักสวยๆเนาะ
Ja, แล้วผักคะน้าขึ้น
ขึ้นทุกอย่างเลยเวลาฝนตกอ่ะ
เวลาเป็นแห้งไม่ขึ้นอะไรฝนตกสบายสบายผักอะ
จนแห้งก็ขึ้น ถ้าเราทำดูดีๆ ให้น้ำรดน้ำพรวนดินเอาใจใส่เขาดีๆ เขาก็ขึ้นให้คุณกินสบาย
คนไทยเรื่อยๆขนาดนี้เยอะขนาดนี้ฮะ โอ้
ๆเก็บเยอะ
คนไทยทำสะอาดเรดิช
ๆเอาปุ๋ยเอาที่ปุ๋ยที่เป็นดินออกเฉยๆแล้วก็เวลากินเขาก็ไปล้างใหม่อีกที
Dann ใส่ตะกร้าข้างในกลับบ้าน
ใส่ตะกร้ากลับบ้าน ไม่เอาตะกร้าน้อยมาตะกร้าใหญ่มา
<laughs>
ตะกร้าน้อยเดี๋ยวเต็ม
ทุกคนคนไทยทำความสะอาด ซักตัดหัวทำสะอาดนะคนไทย
ช่วงนาปลูกผักอะจ้ะ เก็บเงินได้หลายบาทได้จ้ะ เพราะว่าเขาบ่ได้ซื้อผักกิน
Ja, เดี๋ยวนี้3-4 เดือนมาซื้ออะไรผักมีที่สวนทุกอย่าง
มื้อเช้ากับพากันมาขี่รถมาเก็บผักเก็บหญ้าไปกินให้กับข้าวกินอยู่บ้านจ้ะ
มาแป๊บเดียวจัก เก็บผักกลับบ้านได้ทำกับข้าวแล้ว
เนาะ สบายเนาะ
สบายสบาย
โอ้อันนี้เป็นสองอันแฝดเลย
โอ้โหคนไทยแฝดนะ
ได้ผักไปกินบ้าน
So เสร็จแล้ว อามาตะกร้าใส่คนไทย โอเคทุกคน ได้หนึ่งตะกร้า เต็มผักแล้ว เดี๋ยวนี้กลับบ้านทำกับข้าว
ไปกลับบ้าน
คนไทยมากลับบ้านตะกร้าเป็นเต็มแล้ว
ตะกร้าของแขนคือทุกคน
<laughs> ผมคนไทย
เดี๋ยวแต่ล็อกประตูก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเด้อ
เอาทุกคนขอบคุณครับทุกคน
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วทำกับข้าว <laughs>
หัวเราะหัวเราะชอบใจไม่ได้สลัดของเพิ่นละจ้ะ อันเห็ดยังบ่
อย่าได้สลัดแล้ว
เห็ดมันยังบ่ทันเอาออกจ้ะเลยบ่ได้ไปเก็บจ้ะ
ดูสวนของเราคนไทย ไม่ได้พักอันเดียว
ดูสวนของเราคนไทยมีแต่ผักอันเดียวว่าซั่น ผักของคนไทย นี่แหละคือบ้านสวนของคนไทยด้วยจ้ะเด้อ ไป
คนไทยทุกคนบ๊ายบาย
กลับบ้านละจ้า